สวัสดีครับต้อนรับลูกเบสทุกท่านนะครับเข้าสู่ วันทูคาร์ Variety ฮะในช่วงตะลุยตลาดรถไปกับ วันทูคาร์ วันนี้อยู่กับบูมแล้วก็ฮอนเหมือนเดิมนะครับผม
ค่ะ
และด้านหลังผมตรงนี้นะครับคุณฮอนตอนนี้
เราอยู่กันที่
รถบ้านท่าเกษ
รถบ้านท่าเกษตร
ตรสวัสดีครับผมนะครับนะตอนนี้นะฮะเราอยู่กับพี่เป้งแล้วนะครับผมผู้บริหารของรถบ้านท่าเกษตร
โชว์รูมของเรานะครับเปิดมาก็ร่วม
ครับ
สามสิบ ปีได้แล้วครับ
เฮ้ย
แต่อันนี้ก็คือเป็นธุรกิจครอบครัวก็เปิด
อ๋
เป็นอีกรุ่นหนึ่ง
มานานแล้ว
อ
แล้ว
ใช่ครับ
เน้นรถ segment ไหนฮะ
ตอนนี้ก็จะเน้นเป็นรถยุโรป รถพรีเมียมนะครับ รถทุกคันส่วนใหญ่ก็จะจัดเต็มได้นะครับแล้วก็เรามีไฟแนนซ์รองรับ
อ๋อ อ๋อ เหรอ
สามารถยืดหยุ่นปรึกษาเรื่องไฟแนนซ์เราได้ครับ
ครับ อืม
อย่างเราก็จะมีรับประกันอยู่แล้วก็คือเป็นแพ็กเกจหนึ่งปี หนึ่งหมื่นห้าพัน
ครับ
โลอะไรอย่างนี้ ครับ
อ๋อ
แต่ละคันก็จะมีผ่านการตรวจสอบด้วย
อืมเออดีดีอันนี้ผมชอบมากๆเลยนะฮะรถใช้แล้วคุณภาพนะฮะอย่าลืมนะฮะรถใช้แล้วคุณภาพอ้าววันนี้มาทั้งทีครับตะลุยตลาดรถแน่นอนเนี่ยผมต้องให้พี่เป้งเนี่ยรบกวนขอเป็นเรือธงของที่เนี่ยณสต็อกตอนนี้สักสามคันขอเนียนๆอ่ะโอเคงั้นเดี๋ยวเราไปดูคันแรกกันเลยครับไป
ครับผม ครับ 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 เอ่อ คันแรกเลยไหมครับ ครับผมครับ
ไปเลยค่ะ
แค่คันแรกนี่ผมก็ว้าวสุดๆแล้วฮะพี่เป้งครับรุ่นนี้อะไรยังไงครับพี่
ครับคันนี้นะครับก็คือ Mazda เอ็ม เอ็กซ์ ไฟว์ นะครับ สองจุดศูนย์ เอ็น ดี นะครับ
ครับ
คันนี้จะเป็น เอ็น ดี Gen ที่สองแล้วเขาจะเรียกว่าเอ็น
เจนสอง
ดี ทู นะครับและคันนี้เนี่ยพิเศษก็คือมันมาพร้อมกับหลังคาเรียกว่า
อืม
Retractable Fastback
มันเป็นยังไง
นะครับจะเป็นหลังคาแข็งเปิดประทุนด้วยไฟฟ้านะครับ
อ๋อ อ๋
อืม
แล้วด้านหลังเนี่ยมันมันจะ
อ
save เรื่องความปลอดภัยนะครับ
ครับ
ค่ะ
มันก็จะมีตัวเหล็กสำหรับแบบการรถคว่ำรถมีปัญหาด้วย
ผม อ๋อ
อ่
นะครับแล้วก็
เขา
า
ถ้าเป็นในพอร์ตมันก็จะเหมือนหลังคาทาก้าคันนี้เนี่ยวิ่งแค่ หนึ่งหมื่นเก้าพัน โลนะครับเป็นรถศูนย์ Mazda Thailand ด้วยคันนี้
อันนี้รถศูนย์แท้
เป็นรถแท้ใช่ครับ
ศูนย์แท้
โฉมหลังนี่ดูและเปลี่ยนไปจากเจนก่อนมากน้อยแค่ไหนโอ้โหดูสปอร์ตขึ้นเยอะ
ตัวนี้มันก็จะถ่ายเทน้ำหนักหน้าหลังนะครับก็คือ balance มันจะเท่ากันมันจะช่วยเรื่องในการขับขี่เรื่องการทรงตัว
อ่า
เรื่องสมรรถนะของรถครับ
อ๋อ ผมสงสัยด้านหลัง
เปิดจากด้านใน
คุณอยากรู้ใช่ไหมว่าแบบถ้าเกิดมีข้าวของเนี่ยจะเก็บได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยได้หรือเปล่า
เออผมแอบสงสัยโอเคอยู่นะรองเท้าได้อยู่นะ
หลายคู่เลยคุณ
หลายคู่อยู่ถ้า
ครับ
เออ
รองเท้าอย่างเดียวนะ
ในศูนย์ตอนนี้ก็ไม่มีการแบบสั่งนำเข้ามาแล้ว
ไม่มีแล้ว
อืม
ราคามันก็เลยแบบเริ่มจะทรงแล้วก็เริ่มจะแข็งเริ่มจะแพงขึ้นแล้ว
อ่าแล้วต่อจาก
แสดง
ครับผม
แข็งก็จะขึ้น
ก็จะขึ้นใช่
แสดงว่าในไทยเนี่ยมีไม่กี่คัน
มีน้อยแล้วก็มีโอกาสที่จะ discontinue แล้วเครื่องยนต์นะครับเป็นเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ ลิตรนะครับ
ค่ะ
สี่สูบเป็นเครื่อง gen ใหม่ครับ Skyactiv แรงม้าเนี่ยอยู่ที่หนึ่งร้อยแปดสิบสี่แรงม้าเหมือนจะไม่เยอะครับแต่แรงม้าต่อน้ำหนักตัวเนี่ยก็ถือว่าถือว่า
เหมือนจะไม่เยอะ
พอดีแล้ว
เยอะมากแล้ว
อ่าไม่
เยอะแล้ว
ถือว่าแรงมากไม่ต้องแบกน้ำ
ต้องแบกน้ำหนักเยอะ
อ่า
หนักเยอะเดิมหมดนะครับน็อตไม่มีแกะไม่มีขยับนะครับ
ภายในครับคันนี้เข้ามาปุ๊บกลิ่นใหม่คละคลุ้งมากๆครับผม
หลังคาก็ใช้เวลาไม่นานนะครับ คือแป๊บเดียว
สิบห้าวินาที
อ่าครับ
มาดูข้างในหน่อยผมอยากรู้ว่ามีอะไรบ้างครับพี่ present นิดนึงครับมีอะไรที่มันน่าสนใจบ้าง
ครับ ตัวนี้ก็มีเป็นจอ Mazda Connect นะครับก็จะมี
ครับ
Navigator นะครับ จะเช็คระบบต่างๆได้นะรองรับ
อ่า
Apple CarPlay แล้วด้วย ระบบ Lane Change นะครับ
traction control มีอ่า iStop มี
iStop มีครับก็พื้นฐานทั่วไปครับสำหรับรถประมาณนี้
นะครับผม อ่าพวงมาลัย
ฟังก์ชันจะไม่เยอะ
multifunction
อ่า Multifunction Cruise Control นะครับ
ครับ paddle shift ระบบไฟปัดน้ำฝนเป็นออโต้หมดเลย
ต้องมีอยู่แล้วครับ แล้วก็จะมีโหมดสปอร์ตนะครับ เพื่อเพิ่มความเร้าใจ
สภาพภายในแน่นอนรถเพิ่งจะ สองสาม ปี
ไมล์แค่ หนึ่งหมื่นเก้าพัน โลนะครับ
ต้องบอกว่าเจ้า เอ็ม เอ็กซ์ ไฟว์ คันนี้นะฮะถือว่าเป็นรถรุ่นหนึ่งที่น่าซื้อเก็บ
อยากจะรู้ราคาแล้วค่ะ ถ้าแบบว่าออกใหม่ป้ายแดงออกศูนย์ที่นำเข้ามาเนี่ยอยู่ที่เท่าไหร่คะพี่เป้ง
เอ่อ คันนี้นะครับตอนออกศูนย์เนี่ยอยู่ที่
คร่าวๆค่ะ
สองล้านเก้าแสนเก้าหมื่น นะครับ
อ่า
โอ้โหโอเค
อ่าใช่ แล้วก็ราคาปัจจุบันที่เราขายอยู่ตอนนี้ก็คือ
ค่ะ
ครับ
สองล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่น จะบอกว่าเอ่อราคาเนี่ยมันไม่ตกลงไปเยอะ
อ่า
แข็งปัก
แข็ง
แข็ง
เลย
มากอ่าด้วยความที่มันมันไม่มีของแล้วครับ
มาก
ราคา
อ่า
เล็ก
มันก็จะอยู่ตรงนี้
ขอแบบว่าสิทธิพิเศษหรือโปรโมชั่นอะไรให้นิดนึงได้ไหม
ครับเอ่อสำหรับคันนี้นะครับ เราก็จะมี warranty ให้นะครับหนึ่งปี
ค่ะ
หนึ่งหมื่นห้าพัน โลนะครับ
ครับ
เอ่อเปลี่ยนถ่ายของเหลวให้ก่อนออกหนึ่งรอบนะครับ
ค่ะ
อืม
แล้วก็คันนี้มีการตรวจสอบ inspector จากทางวันทูคาร์เรียบร้อย
อ่
อ่
ก็ให้ค
า
า
วามสบายใจกับลูกค้าได้เลยนะครับ
อ่า ครับผมรถใช้แล้วคุณภาพครับทุกท่านครับผมตามโลโก้นี้ขึ้นมาเลยนะฮะคันนี้ผ่านโครงการนี้เรียบร้อยแล้วอ่าเพราะฉะนั้นมั่นใจได้ว่าได้รถคุณภาพไปใช้นะปลีกตัวจากญี่ปุ่นครับผมบินมายุโรปกันบ้างคันนี้ครับพี่เป้งฮะอะไรยัง
ค่ะ
ครับ
ไงครับ
คันนี้นะครับก็คือ Audi เอ ห้า สี่ห้า นะครับ
อืม
ที เอฟ เอส ไอ Quattro คันนี้นะอ่าขับสี่ครับผม
ขับสี่ อืม
แล้วก็มากับสีแดง Cherry Red นะครับ
ครับ
ค่ะ
เป็นตัว
ผม
Black Edition ตัว part ต่างๆ ก็จะเป็นสีดำ ก็จะเป็นตัว
อืม
Limited ครับ ตัวนี้ก็เป็นไฟ Adaptive แอล อี ดี นะครับ
ค่ะ
อืม
แล้วก็ด้านบนจะเป็น Daylight ก็จะมากับพวกชุดแต่งคาร์บอนนะครับ
ครับผม
ค่ะไฟท้ายเขาก็สวยไม่แพ้ไฟหน้าเลยนะ
ในส่วนของที่เก็บสัมภาระ
แล้วก็ตัวนี้ก็จะพับเบาะหลังสำหรับสัมภาระที่มัน
อ่
ยาว
ยาวก
า
อ่าที่มันยาวกว่านี้เดี๋ยวไปดูด้านในเลยครับ
ว่านี้ใหญ่กว่านี้
อ่าไปดูกันหน่อยฮะภายในนี่สมกับการเป็นรถยุโรปมากๆนะฮะหรูหรามากๆครับผมแต่ก็ยังคงไว้ซึ่งความดิบและความสปอร์ตอยู่
ค่ะ
เบาะเนี่ยเป็น Nappa นั่งสบายมากนะ
อ่า
คันนี้มันก็จะเป็น เอ ห้า สี่ห้า ฉะนั้น option กับเครื่องยนต์เนี่ยแรงม้ามันก็จะเยอะกว่าตัว เอ ห้า สี่ สี่ ชุดแต่ง S-Line รอบคัน พวงมาลัย S-Line นะครับเบาะ
ครับ
ค่ะ
S-Line ปั๊มโลโก้ S-Line เครื่องเสียงเขาก็ยี่ห้อ Bang and Olufsen
เอ๊ะเดี๋ยวนะพี่ข้างบนนี้อะไรฮะเนี่ย
ค่ะ
อันนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นหลังคาสลูปนะครับ เป็นม่านไฟฟ้านะครับ แล้วก็เปิดปิดด้วยระบบไฟฟ้านะครับ
อืม
เอ๊ะนิดนึงครับพี่ครับผมไอตัวกุญแจเดี๋ยวนะไอกุญแจเล็กนี่มันคืออะไรเนี่ยอันนี้สัญญาณการขโมยนะฮะหรืออะไร
อันนี้ครับ อันนี้ไม่ใช่ครับอันนี้เออจะบอกว่าคันนี้มันเปลี่ยนท่อมาด้วยนะครับ
on off อ่
เป็น Valvetronic สามารถเปิดปิดเสียงให้เบาหรือว่าดังได้นะครับ
อืม
หน้าปัดเรือนไมล์นี่เป็นดิจิตอลหมดแล้วนะครับผม
ใช่ครับตัวนี้เป็น Virtual Cockpit นะครับคันนี้วิ่งแค่ สามหมื่นหนึ่งพัน โลเอง
รถปีอะไรนะครับ
รถปี สองพันยี่สิบเอ็ด warranty ของตัวรถเนี่ยจากศูนย์เนี่ย
ครับ
ห้าปีจะหมดที่ หนึ่งแสนห้าหมื่น โล
โอ้อีกนานเลย
นะครับ
ยาว
ปี สองพันยี่สิบหก
อะ ยาวเลย
service ฟรีเปลี่ยนของเหลวฟรีก็คือยาวๆถึง หนึ่งแสนห้าหมื่น โลเลยครับ
โอ้โหแต่ราคาโอเคหรือเปล่านี่อันนี้ไม่รู้นะเดี๋ยวไปคุยกันสักนิดนึงแล้วกันครับ
ตัวนี้นะครับรถใหม่อยู่ที่
ราคาเท่าไหร่อ่ะ
สามล้านหกแสนห้าหมื่น บาทนะครับ
อืม
อืม
รถปี สองพันยี่สิบเอ็ด ไมล์
ครับ
ค่ะ
สามหมื่นหนึ่งพัน โล ทางเราขายอยู่ที่ สองล้านแปดแสนเก้าหมื่น บาท
ก็แข็งโป๊กนะ
อ่า
ครับ ใช่ครับ
แข็งอยู่
ก็แข็งโป๊ก
แต่แข็งขนาดนี้ยังไงดิฉันก็ไม่ยอมอ่ะแล้วความพิเศษของเราวันทูคาลูกเพจมีอะไรพิเศษให้ไหมคะเพิ่มเติม
ก็ เอ่อสำหรับคันนี้นะครับ ถ้ามาซื้อกับเราเนี่ยเราก็ลดให้เลย
ค่ะ
ห้าหมื่น บาท อย่าง warranty เนี่ยคันนี้มีอยู่แล้ว
อ่าไม่ต้องใช้
ค่ะมีอยู่
เราก็ไม่ต้องกลัวไม่ต้องใช้
มันปีศูนย์ยังอยู่
ยาว
ไม่ต้องไปซื้อแล้ว จะมีการตรวจสอบจาก วันทูคาร์ อยู่แล้ว เ
ๆ
ครับ
หมือนคัน
อ่า
ผม
เดิมเลย inspection จาก วันทูคาร์ ครับ
อืมนะฮะคันนี้เป็นรถใช้แล้วคุณภาพอีกแล้วครับ
ค่ะ
ครับ
ท่านแต่ว่าถ้ายังหล่อไม่พอ
มีหลอกกว่านี้อีกเหรอ
ยังหรูไม่พอมีหรูกว่านี้อ่ะเดี๋ยวไปดูคันที่สามกันเลยฮะ
ได้ครับเดี๋ยวไปดูกันครับ
หรูแรงแพงเท่ Maserati
ก็คือ Maserati Gran Turismo นะครับ ตัวนี้จะเป็นเครื่อง
ครับ
gen ที่สองแล้ว gen แรกเนี่ยจะเป็นเครื่อง สี่จุดสอง
ครับ
รถคันนี้ปี สองพันสิบเอ็ด เป็นเครื่อง
อืม
gen สี่จุดเจ็ด แรงม้าจะเพิ่มมาจาก สี่ร้อยยี่สิบ เป็น สี่ร้อยหกสิบ แรงม้านะครับ
โอ้เดี๋ยวนะสี่ร้อยยี่ก็เยอะแล้วนะพี่
ค่ะ
อ่าใช่
นะ
จริงๆ เนี่ยเครื่องเนี่ยเขาว่ากันว่ามันเป็นบล็อกเดียวกับ Ferrari
แต่เครื่องหน้า
แต่เครื่องวางหน้า
เครื่องวางเอ้ยโอ้ยของแปลกของแปลก
เป็น gen เดียวกันใช่ครับ อันนี้ก็จะเป็นเครื่อง วี แปด นะครับ แปด สูบครับ
โอ้โห
ก็จะเห็นว่าเครื่องสวยมากครับ ก็จะมีสัญลักษณ์ตีศูนย์ของ Maserati อยู่ด้วย
ค่ะ
ครับ
ก็เป็นบล็อกที่ใกล้เคียงกันดีกว่า
ใกล้เคียงกัน
กับ
อืม
นะฮะ
ตัว Ferrari ครับผม
อ่า
ภายนอกคันนี้นะครับ สีดำ Jet Black ล้อเป็นล้อลาย
ค่ะ
Minor Change ขนาด ยี่สิบเอ็ด นิ้วนะครับ ถ้าเรามองจากตรงนี้นะครับ โลโก้นี้มันจะเรียกว่า Pininfarina ก็เป็นชื่อของดีไซเนอร์ชื่อดังนะครับ
อืม
ด้านหลังนะครับ ท่อคู่นะครับ มีกล้องหลังด้วยนะครับ ใส่ของได้พอสมควรนะครับ
ค่ะ
ครับ
อาจจะไม่ได้ลึกมากนะครับ
ภายในไม่ต้องพูดถึงนะครับเรื่องความหรูหราฮะอืม
ครับ
เดี๋ยวเรามาดูภายในบ้างมีอะไรน่าสนใจน่าพูดคุยกัน
ผม ก็ เอ่ออย่างตัวนี้ภายในเลยนะครับ ก็จะเป็นตกแต่งด้วย Alcantara ทั้งแผงประตูคอนโซลแล้วก็หลังคานะครับ
ครับ
trim ต่างๆ เป็นคาร์บอนแดงดำ เอกลักษณ์ก็จะเป็นนาฬิกาอนาล็อกหน้าจอตัวนี้เปลี่ยนจากจอเดิมนะครับ
ครับ อันเนี้ย
เปลี่ยนเป็นจอ Android เรียบร้อยแล้ว
อ๋อโอเคเรื่องความปลอดภัยไม่น่าพูดถึงนะฮะด้านข้างประตูข้างยังมีแอร์แบ็กเลยอ่ะ
ที่วางแก้วก็ค่อนข้างเยอะสำหรับรถสปอร์ตนะครับ
อ่าเยอะ
เออ
ด้านหลังก็จะเป็นกึ่งเบาะเล้านะฮะ
มากค่ะด้านหลังก็มีอีก ค่ะ
เกียร์เป็นเกียร์ แซด เอฟแปด
ค่ะ
speed ตัวนี้ดูแลง่ายครับ
อืม เลขไมล์นะครับผมเป็นหน่วยไมล์เนาะ
เลขไมล์เออใช่ครับสามหมื่นห้าพัน
ค่ะ
ไมล์นะครับ ก็น่าจะอยู่ประมาณ
ก็
ห้าหมื่น กิโลเท่านั้นนะครับคัน
อ่า
อืม
นี้
คูณ หนึ่งจุดสี่สี่ นะประมาณ ห้าหมื่น โลนะครับผมสำหรับรถปี
ใช่ครับ สองพันสิบเอ็ด ครับออปชั่นก็เหมือนรถสมัยใหม่เลยนะครับพวงมาลัยปรับไฟฟ้านะครับ
อืม
มีโหมดสปอร์ต
ครับผม
มี traction control มี paddle shift Bluetooth พวงมาลัย
อ่า
multifunction
มีหมดทุกอย่างครับผม คันนี้ขับมันขับง่าย
อยากจะได้เป็นเจ้าของแล้วแหละแต่อยากรู้ราคาค่ะ ถ้าเกิดออกใหม่ป้ายแดงคันนี้อยู่ที่เท่าไหร่คะพี่เป้ง
ครับ คันนี้นะครับ สิบสี่ถึงสิบห้า ล้านนะครับ อยู่ที่ออปชั่นด้วย
เมื่อ สิบเอ็ด ปีก่อน
อ่า
อ่าใช่เมื่อเสร็จแล้วก็เอ่อตอนนี้ราคาทางเราเนี่ยตั้งไว้ที่
อ่าแล้วพอผ่านมาจนนะตอนนี้
สี่ล้านแปดแสนเก้าหมื่น บาท
เริ่มแตะต้องได้
แต่ต้องได้ครับ
ผมยังไม่ได้แต่ผมว่าลูกเพจวาลูคาหลายคนได้
ค่ะ ทำได้
กับคันนี้นะครับก็เลขไมล์แค่ ห้าหมื่น โลนะครับสำหรับใครที่ดูผ่านช่องทางนี้นะครับเราก็ลดให้เลย
ค่ะ
หนึ่งแสน บาท
โอ
เอาไป้เติมน้ำมันนะฮะรถเป็นแสนนะครับผมคันนี้นะสำหรับเจ้า
นะคะ ค่ะ
Maserati นะครับผมคันนี้แนะนำนะซื้อเก็บเถอะครับ
ค่ะ ถ้าเกิดสมมติว่าอยากจะมาชมด้วยตาตัวเองอะค่ะ ขอ location สักนิดนึงได้ไหมคะ
โชว์รูมของเรานะครับตั้งอยู่ที่ถนนกาลประพฤกษ์นะครับพิกัดก็จะอยู่บางแคใกล้กับตลาดน้ำสำเพ็งสองนะครับ
อืม
เราจะมีทั้งสาขาท่าเกษตรแล้วก็เป็นสาขาในเครือเราก็คือกาลาดหกสิบแปดครับผมอยู่ตรงข้ามกันครับ
ค่ะ ก็คือ อ่าดูได้สองที่สนใจของสาขาไหนก็คือได้เลย
ได้สองที่เลยใช่ครับ สำหรับช่องทางออนไลน์นะครับก็ติดตามได้ที่เพจรถบ้านท่าเกษตรกับกาลาดหกสิบแปดได้เลยนะครับแล้วก็ช่องทางวันทูคาร์
ค่ะ อ่า
search ได้เลยครับรถบ้านท่าเกษตร
เทปนี้ถือว่าเป็นเทปที่มีคุณภาพเทปหนึ่งเลยนะครับผมคุณผู้ชายใครที่พอจะเอื้อมถึงทั้งสามคันนี้ต้องจัดครับโดยเฉพาะคันนี้สำหรับ Maserati นะครับวันนี้ขอบคุณพี่เป้งมากสำหรับการพารีวิวแล้วก็พาชมสถานที่นะครับพี่ขอบคุณมากครับ
ครับ ได้เลยครับ ครับ